ฝากไว้ในใจพี่น้องครับ เก่าไปใหม่มาเป็นเรื่องธรรมดาครับ อ๋อมแอ๋ม เพชรบ้านแพง
โอ้โห โอ้โห โอ้ยละน้อง โอ้ ย ละฟ้าเอ๋ย ฟ้าสีแลแล หอมดอกแค ยำคำคำเออ ละฟ้าอำทำตะเวนตกคำคลอย น้องลอยเล่น แม่นวังเวิน แม่นวังเวินโอ้ย โอ้ย โอ้ยละนา อ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงสวัสดีจ้า ฟังโค้งเมื่อยามค่ำแลงฟ้าเปลี่ยนสีแดงคำร้อนร้อนเสียงแคนผู้ใดเว้าวอนอ่อนคำหักเหมือนอายเรียกเอินตีกลองน้ำเพลิดเพลินตุ้มเติดเตินระวังเอินแววมาขอฝากสำเนียงนี้ลอยลอง ลองลอยไปทั่วทา ราสะกดเป็นมนต์ให้พี่ยาลอยล่องมาหาน้องเป็นเวินเวิน ตี กลองน้ำผู้ดังมาตุ้มเตินตุ้มเติดเตินระวังเวินเติดเตินตุ้มเติดเตินระวังเวินเติดเตินตีบาดยาวๆที่เขาผู้เยินเยินผู้ตีเอินใส่แฟนพิวเล่นแค้นขันบ่แม่นเป็นไผพิวเล่นแค้นขันบ่แม่นเป็นไผก็ให้เจ้าไม้มาไว้ตามมาทางพี่ทางพี่ผู้ทางพี่ มีคู่สอนนอนเคียงแล้วไปก็หรือบ่เกินอยากได้เอาใจเจ้าบ่ห่วงนางพัวดอกต่างเจ้าผู้สร้างน้ำคำพัวดอกต่างผู้สร้างน้ำค นปุ้ยผมดอกผู้ปอกผมน้ำสิโอลำมาลงฟอนลงฟอนมาลงฟอนมาลงฟอนมาลงฟอน รำรักก่อนงามงอนมาฟอนกันก่อนรำรักก่อนงามงอนมาฟอนกันนาลีลาเหมือนดังหงเหินอีสานลำเพลินอรชรอ่อน อีสานลำเพลินอรชรอ่อนแอ สวัสดีจ้า น้องอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงรายงานตัวกับพี่น้องค่ะเอาขอเสียงคนมากวนดังๆเลยค่ะ เอาป้อนซอยกันเด้อ ชะ สิพาพี่น้องไปแย่ไข่มดแดงกับพระเอกสุดหล่อค่ะ พี่โบวัชระนะคะ เอาไปกันเลยค่ะ
คนอีสานบ้านเฮาเป็นคนอยู่ง่ายกินง่าย ฮอดฤดูกาล อาหารการกินตามฤดูกาลของคนอีสานบ้านเฮา แต่มื้อนี้หนุ่มสาวสิพากันชวนกันแย่ไข่มดแดง เอาสิหมานบ่หมานมื้อนี้เอาไปเจ้าลงเบิ่งค่ะไป
หมันบ่นอฟังทางผุนหมันบ่นอ หน้าเวทีระวังมดแดงตอดนะจ๊ะ ขอเสียงคนบ่ยานฝนดังๆแน่จ้า ฟังของเมื่อยามค่ำแลงฟ้าเปลี่ยนสีแดงคำร้อนร้อนเสียงแคนผู้ใดเว้าวอนอ่อนคำหาเหมือนอายเรียกเอินตีกลางน้ำเพลิดเพลินตุ่มแต่ตะละวังเวินแววมาขอฝากสำไนลอยลอง ล่องลอยไปทั่วทาราสะกดเป็นมนต์ให้พี่ยาลอยล่องมาหาน้องเป็นหมื่นเบิน ตีกลองน้ำผู้ดังมาตุ้มตานตุ้มเติดเตินละวันเบินเติดเตินตุ้มเติดเตินละวันเบินเติดเตินตีบาดยาวๆที่เขาพุ่งยาวเยินผู้ตีเอินใส่แฟนทิวเล่นแค้นขันบ่แม่นเป็นไผทิวเล่นแค้นขันบ่แม่นเป็นไผก็ให้เจ้าไม้มาหาไว้ตามมาทางพี่ทางพี่ผู้ทางพี่ ผู้สอนนั่นเพียงเราไปก็เรือบ่คืออยากได้อ้อยใจคอยบ่ห่วงนางพัวดอกต่างเจ้าผู้สร้างงับคำพัวดอกต่างผู้สร้างงับคำมวยผมดอกผู้กองผมดำสิโอลำมาลงก่อนลงก่อนมาลงก่อนมาลงก่อนมาลงก่อน รำรำก่อนงามงอนมาป้อนกันก่อนรำรำก่อนงามงอนมาป้อนก่อนนา ลีลาเหมือนดังห้องเฮินอีสานลำเพลินอรชรอ่อนแอนอีสานลำเพลินอรชร อ่อนแอน อาช่วงนี้เจ้าค่ะสู้เสียงพินเสียงแคนจังหวะลำเพลินฝากตอนพี่น้องมันม้วนค่ะ โอ้ยได้ใช้ยาวเห็นหน้าข่าวมาเป็นแวนเห็นหน้าข่าวมาเป็นแวนหรือมาเป็นเพื่อนบ่หรือว่าสู่ผู้ใดส่งยิ้มให้นิดน้อยยำยำบ่ได้เป็นคนงามสำสาวชาวบ้านหวานไอ้หวานไอ้ยาหวานคำห่างจนเสียวคนฟังไปจ้างมองอื่นเสด็จเสเอ่ยติ๋มบ่เคยสนใจไปจนแบ่งเงินแสนก็เป็นอาสาวเป็นยิ้มบานก็เป็นอาสาวเป็นยิ้มบานบ่เห็นมีจอมสาวบ้านนั่นเลยพี่จ้าอย่ามาพิงกันเลยพี่จ้าอย่ามาพิงกันเลยอย่ามัวเย้ยบ่เคยยิ้มโยโยวนคุณค่าคุณค่าคุณค่าคุณอย่ามาหน้าดังมือบอลสงสัยรักในเขาก่อนจึงกลับไปนอนกอดหมอนพื้นไม้จึงกลับไปนอนกอดหมอนพื้นไม้สงสัยไอเสียน้ำให้ยิ้มก่อนสงสัยไอเสียน้ำให้ยิ้มก่อนออกมานอนคิดเล่นละเห็นหน้าวัดยิ้มขอแต่ยิ้มทุกเมื่อยามเห็นบ่จำเป็นไม้ย่อยกคนคือน้องเห็นไปจองผู้สาวห้องบันไทยไปจองผู้ สาวห้องบันไฟทั้งสาวนอกสาวในต้องใส่ไปเที่ยวมาเห็นใครหน้าสิมาขอยิ้มง่ายใครหน้าสิมาขอยิ้มง่ายน้องบ่ขายดอกยิ้มแว้งไปผู้เดียวเยียกเยี่ยวมาเห็นหน้าของติมซื้อไอติมมาในหลอกแดงเด็กน้อยนั้นจะคอยติดบ่วงเด็กน้อยนั้นจะคอยติดบ่วงถึงบ้านซ้ำซวงก็เป็นห่วงมั่นใจติมยากจะยิ้มให้ใครอย่าได้มาห้ามปรามติมเลยคนหวังมาพบกันเช่นเคยจะเด็ดไปเตยไปลงเอ่ยกัญชาจะเด็ดไปเตยไปลงเอ่ยกัญชามาเห็นน้องเอาของฝากต่อมาเห็นน้องเอาของฝากต่อน้องบอกขอรับไว้ถึงไม่บ่เอาคุกเข่ากราบลงสาบานต่อหน้าสงสารไอ้สาบานต่อพอที่ป่ารู้ว่าก็พอเดี๋ยวพี่หักคอหลอกล้อเทวาไปจ้างใครเป็นสักทีคุณพี่บอกกล่าวเทวายังกล้าสาบานต่อหน้าฟังคำสัญญาเขาป่าผ่าลงต่อพอเพียงนั้นอยากให้ป่าลงทันแต่ยอดฝ่าฟ้าใช่เดใช่เอ่ยใช่เอ่ยตายในหน้าตรงตวงยังสิได้เฮ็ดอีกน้อยไอ้น้อยน้อยไอ้น้อยเจ้าผู้น้อยติงสิงน้อยติงสิงขันบ่มินสติงเสียซิมของว่าก่อนงานก็ยังได้ ก่อนงาน ก็ยังได้ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะคะให้พี่น้องมีความสุขหลายๆค่ะเอาป้อนไส้กันเด้อ ขอบพระคุณค่ะ
พี่น้องฟ้อนใส่ลำเพลินหวานหวานพี่น้อง
เอาเจ้าอีแม่เจ้า ขอบคุณค่ะ
แน่นอิงติ้ง
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงสาวหัวโพดังๆหน่อยค่ะ พิเศษด้านหน้าเวทีนะคะแล้วก็ด้านหลังด้วยนะคะเอาเต้นพี่น้องเต้น สาวผัวเผลอเอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรปรนิบัติรับใช้สามีเรื่อยมาพอถึงวันนี้ขอยิ้มไปหน่อยของเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนามาเต้นนานให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใครเหงาใครทุกข์ลุกขึ้นมาปวนผู้นำความมวนก็ให้รวยรวยมาเต้นนานมีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนเอ๊ะขอบคุณค่ะ ฝั่งนี้บ้างไหมคะ ผู้สาวหัวเผลอฝั่งนี้ขอเสียงดังๆหน่อยเร็ ผู้สาวผัวเพอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเลวทำเร็วอย่างไรแค่เต้นนานให้มันสุขใจก็ขออภัยเด้ออย่าให้อย่าด่านินทาลูกไทยขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเป็นงานลายลายเอาเมื่อยตายแน่แน่มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจะเป๊ะจังค่อยออกอาการสุขบ่เผลอนำกันมาเดิมมา มวนเอาโซโล่
จับเอากันนะพี่น้องเด้อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ อ้าวผู้สาวหนีผัวมาขอเสียงดังๆด้วยแล้ว ผู้สาวผัวเพอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเลวทำเร็วอย่างไรแค่เต้นนานอามีแต่คนถูกใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกไพ่ขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายแต่งงานหลายๆเหมือนตายแน่แน่เหมือนมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากแป๊กจังค่อยออกอาการสุขบ่เผลอนำกันมาเด้อมา มวนชมรมสาวบ่เผลอนำกันมาเด้อมา มวนขอบคุณหลายๆจ้า ขาดว่าสิมีคนเอวข้างอยู่นะคะ ขาไผบางเมืองอีสานแรงให้จุงแขนเพิ่นมาเบิง ขอเสียงคนอีสานดังๆเลยจ้า ขอเสียงคนกรุงเทพดังๆนะคะ ไม่แพ้กันนะคะ
พี่น้องร้อยเอ็ดพี่น้องร้อยเอ็ด
อันนี้
โอ้ยขึ้นมาหน่อยแค่
ในช่วงนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งการบัตรฟอนแบบฉบับน้องอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงค่ะ
นี่เป็นลีลาทาฟอน เอกลักษณ์ของอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง32 ทาลีลาซิด ของคุณแม่บานเย็นรากแก่น
นี่คือไร่ฟอดไร่ลำของน้องอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงค่ะ มีอยู่32ทาแต่ว่ามือนี้เขาเอามาอยู่ประมาณ8-9ทานะพี่น้องเนาะ เอาลัดเอาไปที่ทาที่31กับทาที่32ทาต่อไปนี้พี่น้องสิได้เห็นด้วยความอลังการ วายหลังค่ะพี่น้อง วายข้างหลังแล้วก็สิเอ็นลงเป็นสะพานโค้งสะพานกสิโค้งลงโค้งลง โอ้ยสะอ่อนให้ นี่คือการวายหลังพี่น้องผู้ละคนเห็ดบ่ได้คือจังข่อยนี่ล่ะ เห็ดย่ำไหนเบาหวานขึ้นย่ำนั่น สวดสวดพี่น้องสวดสวด ฟ้าสะอ่อนเถอะเนาะเนาะ
เช็ค
อันพี่น้องเอ้ยยับเอากันนะพี่น้องเด้อว่าแม่นเอากันแล้วจังสิยับ
เช็ค <laughs> ขอบพระคุณค่ะน้องอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงจ้า ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวนะคะนำพี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆนะคะ ได้ยินว่าคนอีสานกะหลายเนาะจ้า
ค่ะ
ขออนุญาตเข้าพื้นที่กรุงเทพก่อนดับแรกนะคะ
โอ้ยมา
นี่เด้อจะให้เมตตาและก็ให้โอกาสน้องอ๋อมแอ๋มนะคะ ถือว่าเป็นเวทีแรกเป็นหมอลำคณะแรกค่ะที่น้องอ๋อมแอ๋มได้มีโอกาสมายืนอยู่ในจุดนี้นะคะฝากเนื้อฝากตัวนำพี่ๆน้องๆค่ะอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงค่ะ
ส่งมอบความสุขกันต่อบนเวที สาวน้อยมหัศจรรย์วัย 16 ปี